พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร รักษาราชการแทน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เรียกประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าคดี นางสาวกรกนก สุวรรณบุตร หรือแม่ตั๊ก และนายการพลเรืองอร่าม
ในเรื่องของ
หรือเบียร์กับพวก
การหลอกขายของ
ในข้อหาฉ้อโกงประชาชนและความผิดที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งมีคู่กรณี
โดยการหลอกลวงขายทองรูปพรรณด้วยการไลฟ์สดผ่านสื่อสังคมออนไลน์
ในที่ เรื่องของ
และตำรวจไซเบอร์ได้ดำเนินคดีกับนายพรหมธาดา นาคเจริญ หรือใบหนาด กรณีไลฟ์สดขายทองรูปพรรณราคาถูกแก่ประชาชน แต่ผู้ซื้อไม่ได้รับสินค้า หรือได้รับไม่ตรงตามที่โฆษณา โดยมีดารานักแสดงและบุคคลที่มีชื่อเสียงมาร่วมโฆษณา และกรณีที่ปรากฏข่าวทางสื่อมวลชน และสื่อสังคมออนไลน์ เกี่ยวกับการดำเนินการขายตรงของบริษัท The Icon กรุ๊ปที่มีนายวรัตพล วรัตวรกุล หรือพร เป็นผู้บริหารโดยมีพลตำรวจโท
จากนี้ก็จะเดินต่อไปในเรื่อง
อัคราเดช พิมลศรีผู้ช่วย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตัวแทนจากตำรวจไซเบอร์
รวบรวม ก็ ออกหมายเรียก
กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ได้สั่งการให้พลตำรวจโทอัคราเดชลงไปควบคุมการสอบสวน พร้อมกำชับพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบทุกด้าน
ทุกพื้นที่
ยึดหลักความถูกต้องรวดเร็วและเป็นธรรม
ถ้ามีผู้เสียหายที่หนึ่ง
รวมทั้งให้ติดตามยึดทรัพย์ของผู้ต้องหา
จะเป็นเรื่องดังกล่าว
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบ
อาจจะมีการดำเนินคดี ทางผู้การปคบจังหวัด
ทั้งนี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานความคืบหน้าและประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนรับทราบต่อไป
เป็น ผู้รับผิดชอบคดีไป เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้เสียหาย แล้วก็คดีจะได้
นอกจากนี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ยังได้วิทยุสั่งการไปยังทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง
ไปในทิศทางเดียวกัน
กำชับข้อสั่งการ 7 ข้อ พร้อมทั้งให้รายงานผลทุกวันก่อนเวลา 15 นาฬิกา
ก็เดี๋ยวต้องไปดูในรายละเอียดครับว่า จากนี้ก็จะเดินต่อไปในเรื่องการ รวบรวมข้อเท็จจริงแสวงหาข้อเท็จจริงออกหมายเรียกหมายจับจับกุมก็คงเป็นกระบวนการต่อไป แต่จริงๆปคบเดินมาก่อนแล้ว แต่วิธีการต่างกัน พอวิธีการต่างกันทำให้สังคมเขามองว่าช้านะครับ